สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตกัน ถึงราศีอะไรแล้วจ๊ะ <laughs> อาจารย์ลืม ถึงราศีอะไรละ ราศีตุลใช่ปะราศีตุลยังไม่ไปใช่ปะไปกันที่ราศีตุลจ้ะ เป็นการอัปเดตนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของราศีตุลค่ะ วันที่ 23 กันยาถึง 22 ตุลาเป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทยค่ะ เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณค่ะ เป็น general reading นะคะ โอเคไหม เป็นการอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกัน อาจจะอย่างที่บอกตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ โดยเป็นบันเทิงโดยเป็น guideline โดยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดูนะจ๊ะ โอเคมาตุลจ๋า คุณเจออะไรบ้าง1-16 พฤษภา ต้องอดทนอะไรจ๊ะตุลต้องอดทนอะไรอยู่ มีอะไรเกิดขึ้นมีคนทักคุณมาหรือยังจ๊ะจะมีคนทักคุณมาหรือเปล่า เหมือนจะมีคนทักมาเลยนะ The Moon โอเค Strength มาเป็นไพ่ใบแรกของคุณค่ะ ความที่ต้องอดทน การปรับตัว โอเค คนที่คุณรักรู้สึกยังไง คนที่คุณรักรู้สึกยังไง มาเขาน้อยใจคุณนะเขาบอกเขาน้อยใจ ขี้น้อยใจ หัวไม่ล้านทำไมน้อยใจก็ไม่รู้ เขาทำอะไรลับหลังคุณหรือเขาระแวงว่าคุณทำอะไรลับหลังเขาเปล่ามันทำให้เขาเจ็บเปล่า ใช่เปล่าตุล แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ มีสามถ้วยด้วย มีรักเผื่อเลือกเหรอจ๊ะ มีรักแล้วรักเลย รักแล้วรักเลย รักแล้วรักเลย รักแล้วเผื่อเลือก รักแล้วไม่รักเลย ใช่ไหม โอเค ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ ได้ Strength ไพ่ของคุณ1ใบ ในด้านของความรักของคุณ5ใบ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณ5ใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ ของเดือน1ถึง16 นี้1ถึง16 พฤษภานี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกขึ้น Strength ค่ะ Strength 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 เป็นไพ่หมายเลข8 เป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่ง ผู้ชายก็ได้ เป็นราศีสิงห์นะคะ เป็นลักษณะของคุณอาจจะคุยกับคนที่เกิดราศีสิงห์อยู่ก็ได้ เป็นความสมดุลระหว่างสองสิ่งค่ะ มีความสองสิ่งที่มีความแตกต่างกัน อย่างเช่นคุณมีนิสัยแบบหนึ่ง เขามีนิสัยแบบหนึ่ง เป็นความแตกต่าง ทั้งความเข้มแข็งและความอ่อนโยน คุณอาจจะเป็นคนที่เอาชนะใครด้วยไม่ใช่เอาชนะด้วยพละกำลังเอาชนะด้วยสติปัญญาของคุณที่คุณมีนะคะประมาณว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเอาชนะผู้ชายจะเอาชนะใจก็ต้องอ่อนโยนอ่อนหวานเข้าไปหาไม่ลักษณะของไม่แข็งกร้าวเข้าไปคุณจะปรับตัวเข้าได้กับสถานการณ์ทุกๆสถานการณ์มีไหวพริบดีปฏิภาณดีค่ะมีความอดทนสูง มาก ประมาณนั้นสูงจริงๆนะ Strength น่ะ Strength เนี่ยเป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงอดทนผู้หญิงที่ช่วยตัวเอง จะเหนื่อยยากจะเจออุปสรรคเพียงลำพังมาโดยตลอดและช่วยเหลือตัวเองแก้ไขปัญหามาโดยตลอดผู้หญิงคนนี้อาจจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะเลี้ยงดูตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครเลยก็เป็นได้แต่ถามว่าดื้อดึงไหมก็เป็นอยู่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆค่ะ ถ้าเป็นดวงเขาเรียกดวงข่มผู้ชาย ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่การข่มเนี่ยลักษณะของข่มด้วยการที่ใช้ความหวานก็ได้ความหวานเข้าไปคือจะมัดใจผู้ชายเนี่ยให้หลงไหลและอยู่ในอำนาจเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ Strength อนนี้โอเคไหมถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนกันเอาเขาเรียกคารมมันต่อรูปหล่อเป็นรองถ้าเป็นผู้ชายนะเอาคารมเข้าว่าประมาณนั้นประมาณนั้นคุณต้องอดทนกับอะไรถ้าใน การงานการเงินก็ช่วงนี้ต้องอดทนฝ่าฟันดื้อดึง พยายาม ไปให้ถึงจุดหมายก็ได้นะเหมือนทนอะตอนนี้มันไม่ดีสภาพของคุณไม่ดีเท่าที่ควร โอเค ไพ่5ใบของคุณค่ะขึ้น ใช่5ใบของคุณขึ้น8คทาค่ะ8คทา9ถ้วย9ถ้วย5เหรียญ3เหรียญแล้วก็ The Moon 8คทามาบอกอะไรคุณได้รับข้อความบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าคะคุณอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้นะ ลักษณะของการส่งข้อความมาการมีคนมาหาขอดูสิ8คทาของคุณคืออะไรคะ ความช่วยเหลือเหรอ จะได้มีคนเอาความช่วยเหลือมาให้เหรอคะหรือต้องการความช่วยเหลือจากใครคะ เหมือนความรักของคุณเนี่ยคุณเป็นผู้ให้คุณเป็นคนที่ปรึกษาให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีแต่เวลาคุณเองมีปัญหาปรึกษาใครบ่ได้เลยไม่มีคนให้คำปรึกษาเลยนะคะ อาจจะเป็นคนใจบุญหน่อยเป็นคนใจบุญสุนทานทีเดียวเป็นการแบ่งปัน แต่คุณตอนนี้เนี่ยได้ก้อนของความรักเนี่ยรู้สึกให้ใจให้ความรู้สึกให้ไปแล้วไม่ได้รับผลตอบแทนอะไรกลับมาเลยเช่นให้ใจให้การดูแลให้ทุกอย่างแต่ไม่ได้รับอะไรกลับมาตรงนั้นเลยรู้สึกแย่เหมือนกันแต่คุณก็มีอีโก้ของคุณค่ะคุณมีช้อยเยอะนะคุณเป็นคนมีช้อยเยอะ9ถ้วยเป็นลักษณะของคนที่มี มีดีอ่ะมีดีจะอวด <laughs> อวดดีประมาณอวดดีแล้วความสัมพันธ์ที่คุณยังกักมันไว้อยู่ค่ะคุณยังไม่อยากจะตัดรอนตัดสัมพันธ์กับใครคือมีไว้ก็ดีเอาไว้เป็นช้อยเผื่อเลือกก็ได้เพราะตัวคุณเองมีช้อยเยอะอยู่แล้วเป็นคนขี้เหนียวค่ะตันเหน่หน่อยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง ประมาณ คุณอาจจะเป็นคนค่อนข้างจะเจ้าชู้หน่อยนะไม่รู้จะเลือกใครคนเยอะเข้ามาในความสัมพันธ์ ประมาณนั้นเป็นรักซ้อนรักแทรกตัวคุณเองอาจจะโดนกระทำหรือใครอาจจะมากระทำกับคุณก็ได้คือคนที่เขารักคุณคุณก็ไม่รักเขาหรอกคนที่เขา ชอบคุณคุณก็ไม่ชอบเขาคุณไปชอบคนที่เขาไม่ชอบคุณอะประมาณนั้นอะประมาณนั้นคุณอยากพูดคุยค่ะคุณบอกว่าที่ผ่านมาคุณวิ่งตามใครบางคนจนคุณเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยล้าพอเราจะไปเขาก็มาทักเราจนเราใจอ่อนกลับไปในความสัมพันธ์เพื่อพูดคุยแต่ว่ามันก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดีนะ The Moon มาบอกอะไรอะ The Moon มาบอกบางครั้งในความสัมพันธ์คุณอาจจะใจร้อนเกินไปก็ได้หรือคุณอาจจะมั่นใจในตัวเองสูงเกินไปก็ได้ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ามั่นใจมากเกินไป คือ อย่าสำคัญตัวเองผิดประมาณนั้นอะ <laughs> ประมาณนั้นอะประมาณนั้นอะประมาณนั้นอะ คุณกังวลกับความสัมพันธ์นี้คุณบล็อกใครเขาคะ คุณบล็อกอาจจะบล็อกกันทางโซเชียลอาจจะบล็อก บล็อกไลน์บล็อกเฟซหรือบล็อกใจบล็อกใจคือการไม่ให้คิดไม่ ให้ทำอะไรไปมากกว่านี้ก็เป็นได้ มีคนบล็อกคุณหรือ คุณบล็อกใครบางคนบล็อกกันจริงๆนะคะหรือมีการสืบการส่องอยากดูความสัมพันธ์กับคนที่เกิดราศีกุมไหมจ๊ะคนที่เกิดราศีกุม คุณอยากจะเยียวยาจิตใจและเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองแล้วค่ะกลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัสกับตัวเองมากยิ่งขึ้นรักตัวเองรักตัวกลัวตายคุณอาจจะคุยกับราศีกุมราศี มีน ราศี ธาตุลมเมถุนตุล ลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ มีอะไรอีก คุยกับใครก็ได้อยากคุยกับใครก็คุยไปคุยแล้วทำให้เราสบายใจก็คุยไปคุยไปคุยคุยคุยไป คุณกำลังเยียวยาจิตใจเริ่มต้นใหม่กับคุณเองนะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมาสำหรับคุณมันไม่ balance กันเลย มันไม่ balance กัน มันทำให้คุณเจ็บปวดมันทำให้คุณไม่มีความสุขนะ กับความรักครั้งนี้มันทำให้คุณรู้สึกแย่แต่ถามว่าจิตใจคุณยังมีเขาอยู่ไหมมียังอยากพูดคุยยังอยากเจรจา ยังอยากเคลียร์อาจจะเป็นการเคลียร์ใจกันก็ได้นะคะ โอเคไพ่5ใบของเขาค่ะ Knight of Wands คนที่คุณรักค่ะ Queen of Cups 4เหรียญ7ดาบแล้วก็3ดาบ เขาเดินจากคุณไปแล้วหรอคะเขามุ่งหน้าไปทางอื่นแล้วคุณเลยรู้สึกน้อยใจในโชคชะตามีความรู้สึกว่าเราชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบเราไม่เห็นความสำคัญไม่เห็นความจริงใจไม่เห็นในสิ่งที่เราให้เขาเลย คุณอาจจะให้อะไรล่ะให้ใจเขาไปเต็มร้อยแล้วเขาไม่เห็นค่าในใจของคุณก็เป็นไปได้นะคะเป็นความรู้สึกน้อยใจแต่คุณเป็นคนค่อนข้างดื้อดื้อมากค่ะความมั่นใจในตัวเองคิดว่าตัวเองถูกแล้วดื้อมาก สี่ เหรียญมาบอกว่าคุณยังอยากจะกักความสัมพันธ์นี้ไว้หรือจริงๆแล้วคุณยังไม่เปิดเผยความในใจลึกๆของคุณก็ได้คุณอยากเปิดเผยไหมอ่ะบอกเขาติว่าคุณชอบเขาบอกยังถ้าบอกแล้วเขาอยากจะไปก็ปล่อยเขาไปเนาะถ้าอยากไปก็ไปบอกไปแล้วจะได้ไม่ต้องมาเสียความรู้สึกเสียเวลากับว่าตอนที่เราอยู่ เราไม่ได้บอกอะไรเขาเลยพอจากไปแล้วเขาไม่รู้ถ้าเขาไปทั้งๆที่เขารู้ก็โอเคอะนะคะลักษณะ ของการไม่เปิดเผยความในใจรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ เขาไม่มั่นใจในตัวคุณแหละแล้วเขาเองหรือตัวคุณเองเนี่ยมีคนอื่นมีช้อยเยอะหรือเขาก็มีช้อยเยอะเช่นกันไพ่สลับกันได้ค่ะสามดาบเป็นความเจ็บรักครั้งนี้มันสร้างความเจ็บปวดค่ะไม่ ได้สร้างความ สามัคคีไม่ได้สร้างความปองดองเขาเดินจากไปแล้วค่ะ สามดาบเขาเองอาจจะมีคู่อยู่แล้วนะเขาอาจจะมีคนคู่กายอยู่แล้วก็ได้ค่ะขออีกใบดิ เขาเดินจากแล้วเขานิ่งกับคุณแล้วค่ะเขาพยายามนิ่งเฉยและเดินจากไปหาสู่เขาเดินจากไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เดินไปข้างหน้ามันจะเป็นเช่นไรแต่เขาก็พยายามที่จะเดินหันหลังจากคุณไปเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วเขาบอกว่ามัน ไม่ได้รับการเลือก มันไม่ได้เป็น ผู้ที่ถูกเลือกเขาเลยไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเขาจะเดินจากไปแล้วการจากไปนี้ยังมีความอะไรอาวรณ์ยังมีคราบน้ำตายังมีความเสียดายอยู่ก็เป็นได้นะคะ <coughs> คือ คุณอาจจะ ห่างไกลจากคนรักเขาอาจจะถอยคือเขารักคุณอะชอบคุณอะเขาชอบคุณอะแต่เขาก็ต้องไป จำใจต้องไปประมาณนี้หรือเขาเองอาจจะมีครอบครัวแล้วรู้ว่าสิ่งที่ทำมันไม่ถูกไม่ควรเขาเลยเยียวยาจิตใจแล้วนิ่งแล้วค่ะ โอเคไพ่5ใบของคุณแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ3ไม้เท้าค่ะ7ถ้วย3ถ้วยแล้วก็ King of Pentacles แล้วก็ The World มีคนรออะไรอยู่จ๊ะ ที่ผ่านมามีการรอซึ่งกันและกัน รอความรักครั้งนี้รอตัวเลือกเหรอ รออะไรรออะไร รอเป็นผู้ที่ถูกเลือกหรือรอเลือกคะ รักครั้งนี้มันเป็นรักต่สามเศร้าน่ะนะมันมีตัวเลือกอยู่นะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขาหรือเขาเป็นตัวเลือกของคุณก็เป็นไปได้นะจ๊ะการไม่เลือก7ถ้วยก็มาคือไม่มี ยังมีความไม่แน่ใจยังมีความไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้เลยเพราะมัน มีคนที่มีคนข้างกายอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างมีใจกันแต่ก็ต้องไปอ่ะแต่ก็ต้องจบอ่ะอาจารย์มองว่ามันไงก็ต้องจบอ่ะ มันมีความรักให้แก่กันแต่ความรักของคนเจ้าชู้ค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณตุล เขามีความสุขดีนะ เขาบอกว่าเขามีความสุขดีเขามีครอบครัวแล้วหรอคะเขามีลูก2 คนลูก3 คนบางคนมีบางคนกลับไปอยู่กับครอบครัวเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็เป็นคนที่คุณรักใช่เนาะ คุณมองเขาเป็น The Empress นะ เขาคิดยังไงกับคุณว้าวเขาผูกจิตผูกใจกับคุณนะตุล เขารู้สึกรักคุณมันเป็นความรักทั้ง Two of Cups ทั้ง Devil มากันหมดเลยโอ้แม่เจ้า มันเป็นความรักที่ฝังใจมันเป็นความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ความรักที่เป็นความเจ็บมันเป็นบ่วงกรรมบ่วงเวรที่มันตัดกันไม่ขาดรู้สึกอาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมแฟนเก่าคนที่เคยคุยคนที่เคยคบอะไรที่เก่าๆรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะมันเป็นความผูกพันทางใจความผูกพันทางใจนี่น่ากลัวนะคะเช่นเดียวกับความผูกพันทางกายบางคนผูกพันทางกายบางคนผูกพันทางใจ ทางใจเนี่ยมันเจ็บปวดเพราะว่ามันร้าวลึกมากแต่ทางกายบางคนก็ไม่ดีทั้งคู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าคุณ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วอะถ้าคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้คุณก็เป็นได้แค่ส่วนเกินอะ ย้ำส่วนเกิน <laughs> มันเป็นส่วนเกินจริงๆนะ เขาชอบคุณโดยที่เขามีคนอื่นของเขาแล้วอะคุณคิดว่าเราจะเป็นอะไรในเขาอะเขาไม่ได้ให้ที่หนึ่งแล้วเนี่ยถูกปะคุณคิดยังไงกับเขา คุณบอกว่าคุณก็รู้สึกดีๆค่ะ คุณตามสืบตามส่องเขาไหมคะแต่คุณบอกว่าคุณไม่เอาหรอกค่ะความสัมพันธ์แบบนี้คุณอาจจะคุยกับราศีตุลเอง คุณก็ถือเขาไว้ในมือนะ มีความรู้สึกคุณก็ถือเขาไว้ในมือนะ แต่เป็นการถือที่ไม่เลือกแหละค่ะคุณแค่มองเขาอาจจะมองเขาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะ คุณมองเขาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของคุณและคุณก็ไม่ตัดสินใจเลือก ใช่เพราะความรักครั้งนี้มันมีอุปสรรคปัญหาเยอะอุปสรรคเยอะมันไม่สมควร ขออภัยอ่ะเดี๋ยว คนที่เบรกกันไปคนที่เลิกกันไปคนที่จบกันไปจะกลับมาไหมคะ จะกลับมาได้ไหมคนที่เบรกกันไปที่เลิกกันไป จะกลับมาได้ไหมคะ คนที่จบกันไปแล้วคนที่เบรกกันไปจะกลับมาได้ไหมคะ Star The Star Queen of Cup คุณอาจจะหลงไหลกับคนผู้นี้ค่ะคนฉลาดเขาอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้เป็นผู้หญิงฉลาดผู้ชายฉลาดเป็นคน friendly เป็นคนนิสัยค่อนข้างดีมีคนคบหามากมายก่ายกอง เป็นคนที่ เป็นคนที่ค่อนข้างจะฉลาดและค่อนข้างจะมีความยุติธรรมตรงไปตรงมา ไม่กลับค่ะ ถึงจะมี passion ต่อกันก็จริง แต่ไม่กลับค่ะ อาจารย์มองเห็นกันไม่กลับนะตอนนี้ โอเค ถ้าไม่กลับแล้วเขาจะทำยังไงไหมกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำยังไงไหม เขาแค่มองคุณแบบเพื่อนน่ะ เขาบอกมองคุณแบบเพื่อนน่ะ เขาบอกว่าถ้ามองคุณมากกว่าเพื่อนไป มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย มันไม่ได้ประโยชน์อะไร มันมีแต่ความ เรียกว่าความเจ็บ ความเจ็บ ประมาณนั้น สามดาบ เขามีคนของเขาอยู่แล้ว เขาไม่ถึงเขาจะชอบคุณมากแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถสานสัมพันธ์กับคุณได้ เพราะอย่างนั้นเขาถึงหักใจแล้วเดินจากไปค่ะ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะมาสานความสัมพันธ์นี้ ในเมื่อเขาเองเขารู้อยู่กับใจ ว่าเขามีคนอยู่แล้ว หรือคุณมีคนอยู่แล้ว ไพ่สลับกันได้ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ คุณมีคนของคุณค่ะ คุณอยู่กับครอบครัวคุณก็มีความสุขดีเนาะ คุณมีคนของคุณ คุณมีคนของคุณที่ผ่านมาคุณเจ็บช้ำกับความ รักครั้งนี้มาเยอะ เครียด มันเบื่อ มันเจ็บ มันเสียดาย เสียดายเวลา เสียดายความรู้สึก เสียดายทุกอย่าง มันยากลำบากที่ผ่านมานะคะ มันยากลำบากในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะ ไม่เลือกยอมเจ็บ แล้วก็ให้มันจบไปแบบนี้ดีกว่า มันน่าจะเป็นแบบนี้น่าจะ แบบมันน่าจะเป็นสิ่งที่ควรเป็นแล้วนะ คุณยอมเสียใจยอมเสียดายยอมเสียความรู้สึกยอมเสียดายแล้วกลับไปอยู่กับครอบครัวคุณแล้วค่ะ จริง คุณมีคนเข้ามาแต่คุณไม่เอา เขาฝากบอกคุณได้ เขาฝากบอกคุณ5ใบ เขาอยากส่งข้อความหาคุณหรือคุณอยากส่งข้อความหาเขา เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจบุญกันนะคนคนนี้ เขานิ่งแล้วค่ะ เขานิ่ง เขานิ่ง เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากเป็นตัวเลือกของใคร เขาไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ของใครนะคะ เขาไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ เขาอาจจะทักคุณมาหรือคุณอาจจะทักเข้าไปก็ได้เป็นการทักไปแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว เป็นรักที่ เผื่อเลือก เป็นรักที่ไม่ควรเลือก ประมาณนั้น เขาไปถือศีลกินเจเขาไปบวชแล้วค่ะ เขาอาจจะอยากเห็นคุณ อาจจะอยากรู้ว่าคุณไปไหนทำอะไรที่ไหน ถ้าคุณฝากบอกได้ คุณจะฝากบอกอะไรเขาคะ คุณจะฝากบอกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม คุณอยากหลุดพ้นออกไป คุณชอบเขามากนะ แต่คุณเจ้าชู้น่ะ เจ้าชู้ไม่รู้จะเลือกใคร คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะ แต่ความสัมพันธ์นี้คุณก็รู้ คุณเองก็รู้ เขาก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถ ที่จะพัฒนาได้ ถึงคุณอยากจะพัฒนา แต่เขาไม่อยากพัฒนาหรอกค่ะ เพราะว่าเขา มีความรู้สึกว่า คุณไม่ค่อยให้ใจเขาสักเท่าไหร่ คุณไม่ค่อยให้ใจ เพราะคุณเองคุณมีคนของคุณอยู่แล้ว มันก็เลยดูเหมือนว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย ที่ความสัมพันธ์นี้จะไปได้ ไม่มีการพัฒนาค่ะ ต่อให้รอยังไงก็พัฒนาไม่ได้ ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ โอ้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 ไพ่แนะนำบอกว่ากลับไปทำงานค่ะ กลับไปทำงานหาเงินโฟกัสกับงานกับเงินรับไปหาความรักใหม่ในวันข้างหน้าดีกว่า จริงๆด้วย ไพ่บอกว่า ถ้าตรงนี้มันไม่ดี ไปโฟกัสกับงานกับเงินดีไหม อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้เงิน อยากได้ทอง ก็ต้องไปหากิน ต้องไปทำมาหากิน และ ไปทำในสิ่งที่คุณอยากได้ อย่าไปมองความรักที่มันไม่ดีค่ะ คุณสามารถจะ control ตัวคุณเองแล้วไปในวันข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่ดีก็อย่าไปอยู่มัน อะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปอยู่มัน อะไรที่มันดีอยู่แล้วไม่มีความสุขก็ไม่ต้องอยู่ ความรักมันมีอยู่ข้างหน้า ใครมาขอโอกาสก็ไม่ต้องให้ค่ะ ความรักมันมีอยู่ข้างหน้า คุณไปได้สวยทีเดียว คุณอาจจะคุยกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม คุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก เมถุน พฤษภ กัน มันหนักมากเลยอาจารย์มีความรู้สึกว่าโอ้โหอ่านไพ่คุณวันนี้มันตีกันยุ่งไปหมดเลย มันย้อนแย้งกันไปย้อนแย้งกันมาด้วยล่ะ หนัก บอกไม่ถูก แต่มันหนักค่ะ อ่านยากมาก มีความรู้สึกว่าจิตใจของคุณรวนเรปนเปแล้วตีกันไปหมดสับสนวุ่นวายไปหมดเลย มันได้รับถึงพลังงานแบบนั้นอะ อาจารย์เลยแบบไปไม่เป็นเลย <sighs> เหนื่อย จะบอกว่าอะไรล่ะ จะบอกว่านั่นแหละ มันอยู่แล้วมันเจ็บอ่ะ มันอยู่แล้วมันก็ทุกข์ คุณก็ทุกข์มาแล้วที่ผ่านมาคุณก็เห็นว่ามันทุกข์อยู่แล้ว แล้วคุณจะไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไม ไปหาสิ่งใหม่ในวันข้างหน้าหรือกลับไปโฟกัสกับครอบครัว กับตัวคุณเอง มันก็น่าจะเป็นหนทางที่ดีกว่าที่คุณจะไปโฟกัสกับสิ่งที่ มันไม่ดี สิ่งที่มันต้องเจ็บ ผิดศีลธรรม ไม่ดี ไม่มีความสุข นั่นแหละ ไปเถอะ ลืมกดไลค์กดแชร์ ลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ